ถ่าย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  ตรงไหนตรงนี้เอาตรงนี้ จะเป็นช้อปปิ้งแบรนด์เนมนะจ๊ะ 20%นะจ๊ะ 50%ก็มี เซลล์ไปบางไงเลยจ้ะ แม่โกกีหิวข้าวจ้ะแวะมากินข้าว เป็นกะเพราด้วยจ้ะ พ่อโกกีก็มาหาซื้อแต่หมอนให้ลูก โกกิคุง สวัสดีครับ โกกิตื่นแล้วจ้ะ อาบน้ำแต่เช้าๆเตรียมตัวจะไปกินข้าว ไปอ้อมห้องอยู่ เมื่อคืนก็เที่ยวไปจุบแต่ทีวี มาเด้อ ไปทั่วทีป ไฟชีช็อตเอาแล้ว พ่อกับลูกเพิ่น พากันออกไปข้างนอก รอเวลากินข้าวจ้า โกกิสงสัยสิหิว แต่ว่าแม่บ่ให้กินนม ย้านเพิ่นนั่นบ่กินข้าว อีก10 นาทีจั่งสิพาไปกินข้าวจ้า โรงแรมนี้ก็บ่ค่อยมีหลายห้องปานใดจ้า เบิ่งจากรถจอด มีแค่นี้ มีแต่เขาเด้อจ้าอยู่นี่ภูเขาเต็ม อยู่โรงแรมส่วนมากก็มีแต่แบบอยู่ภูเขาแบบนี้ที่คนมาพักบ่ได้มาพักเพราะโรงแรมนะจ้ามาพักเพราะอาหาร มากินอาหารมากกว่าจ้า พ่อโกกิก็คือกัน เช็กหาโรงแรม หม้องที่มีอาหาร ตอนนี้แม่โกกิกำลังไปกินข้าวจ้า อาหารเช้าแม่โกกิก็มีแค่นี้จ้า ข้าวโกกิ ให้ไปกินตรงไหนตรงนี้อ่ะตรงนี้โกกีครับ ใจขนมไปแล้ว มาตรงนี้มา แล้ว ขึ้นมาไหม อร่อยไหมเมื่อกี้นี่กินโอ้หมอนเน่าอยู่พี่ <laughs> เมื่อกี้กินข้าวเบิดบักหลายนี่จ้ะ กินนมต่อเอานี่หมอนเน่า เก็บของจ้ะจะเช็คเอาท์แล้ว โกกีแล่นอ้อมห้องอยู่ <laughs> ใส่แมสให้เพิ่นทำท่าหายใจบ่ออกเฮ็ดคือคัก โกกิคิตาน่า มาเร็วๆลูกๆ ขึ้นมา รถติดบนภูเขาจ้ะ ติดบักยาวเลย สงสัยมื้อนี้คนมาเที่ยวหลายจ้ะ ส่วนพ่อโกกียังยูเทิร์นกลับ ตอนแรกว่าจะบ่มาดอกจ้ะมันอยู่ใกล้โรงแรมก็เลย พากันขี่รถมาเบิ่งจ้ะ จะอยู่ใกล้ๆมองเห็นเขาฟูจินำนะจ้ะตรงนี้ แต่ว่ารถติดหลายค่ะ ยูเทิร์นกลับ ยูเทิร์นกลับจ้าเบิ่งแน่รถติด โอ้โห บ่ไหว แม่ม่านใจฮ้อน เกียบมันยูเทิร์นบ่ได้จ้ะอยู่เทิงเขาทางมันแคบ ไปละบายบาย หาทางกัน หาจอดเที่ยวระหว่างทางกลับดีกว่าจ้ะเพราะว่า ฟูจ้ะฟูจิซัง
あ、
เขาฟูจิจ้ะอยู่ข้างบนเมื่อกี้เนี่ย ถ้าขึ้นไปเมื่อกี้นี่ก็จะไปถ่ายรูปคู่กับเขาฟูจินี่ล่ะจ้ะ เบิ่งหน้าโกกีจ้ะเฮ็ดหน้าเซเวจังซั่น แม่มานั่งข้างหน้านำพ่อ บ่มีหมู่ แต่ว่าเพิ่นมองข้างนอกเพิ่นก็มอง เบิ่งนั่นเบิ่งนี่อยู่เด้อจ้า แต่เฮ็ดหน้าเซเวจังซั่นน่ะ คนย่างขึ้นไปย่างข้างบน ฮ้อนก็ฮ้อนมีหยังให้เบิ่ง ส่วนมากสิเป็นแบบว่า อยู่โตเกียวแม่จ้ะมาเที่ยวกันอยู่แถวนี้เพราะว่าอยู่โตเกียวมันก็เหมือนกรุงเทพมันจะเป็นเมืองที่วุ่นวายทำงานรถหลายเขาเจ้าก็ เบิ่งจากทะเบียนรถแล้วมาจากโตเกียวหลายที่สุดเลยจ้ะ ก็อยากมาสัมผัสธรรมชาติภูเขาทะเลจั่งซี้แหมจ้ะ แต่สำหรับแม่โกกีก็บ่ได้น่าสนใจหยังหลายเพราะว่าบ้านแม่โกกีอยู่บ้านนอก อยู่ติดภูเขาอยู่แล้วแม่จ้ะอยู่กับธรรมชาติ ก็เลยพากันกลับ ดีกว่า เขาฟูจิซัง
はい、どうぞ、どうぞ。
โอ้ยโอ้ยโอ้ย ฟูจิมองบ่ค่อยสวยปานใดแม่จ้า ตรงนี้เป็น ที่ช้อปปิ้งเนาะจ้ะช้อปปิ้งแบรนด์เนมต่างๆ กว้างกว้างจ้ะที่จอดรถหลายค่ะขับรถอ้อมไปอ้อมมาอยู่หาหม้องจอดบ่ทันได้อยู่จ้ะ รถหลาย ชื่ออิหยังเกาะ Outlet บ่
高さ大丈夫。
โกกี โกกีคงร้อนไหมลูก ทำไม แต่โกกีก็ซื้อบ่ค่อยเป็นเนาะจ้ะหยิบเอาหยิบเอาโลด
黒もお願いします。
20%มาจ้ะ50%ก็มีแต่ความงาม ย่างอยู่เบิดมื้อก็บ่เบิดจ้ะกว้างคัก ของบ่ได้ราคาแพงกะด้อเด้อจ้ะ อันแม่โกกีก็มักหม้องที่ว่าลดหลายๆเปอร์เซ็นต์ <laughs> ของก็พอดีซื้อจ้ะบ่ถือว่าแพงปานใด เซลล์ป้ายบักใหญ่เลยจ้ะ พ่อโกกีบอกว่าอั่นคนหลายสงสัยของถูกฟ้าวมาว่าซั้น ไปจ้ะไปเบิ่งกัน แม่โกกีได้สองชุดจ้ะ แม่โกกีหิวข้าวจ้ะแวะมากินข้าว เป็นกะเพราด้วยจ้ะ กะเพรากับอันแกงเขียวหวาน แล้วก็ไข่ กินไอศกรีมต่อจ้ะ กาโต้ อ่า เอาซื้อจะไหน เบิ่งการ์ตูนยิ้มน้อยยิ้มใหญ่อยู่ ยิ้มแล้วเหรอ ยิ้มแล้วก็เก็บไว้ลูก โอ้ยน้ำลาย อ้าค่ะ โอเคโอเค
あ、ごめんなさい。ああ、うんうん。
อืม พ่อโกกีเป็นเมื่อยจ้ะให้ไปนอนพัก โกกีเบิ่งการ์ตูนรอ จ๊ะเอ๋ <laughs> จอดแวะเข้าห้องน้ำจ้า พาโกกิมาย่างเล่น ไปอย่างเดียวเลย เป็นย่างนำหาพ่อ พ่อไปเข้าห้องน้ำ โกกิ นี่มาดูตัวอะไรนี่ แวะซื้อแนวกินอีกจ้ะ กินตลอดทางเลยงานนี้ กว่าจะฮอดบ้าน อ่ะถือเอา กินเต็มปากอยู่ <laughs> เดินทางต่อจ้ะ ก็จะฮอดบ้านมาเนี่ย อ่ะ กินน้ำก่อน <laughs> ยัดเต็มปากเลยโกกิ จอดพักรถอยู่นะจ้า จอดพักรถประมาณ 3 ชั่วโมงละจ้า นอน <laughs> ตื่นขึ้นค่ำละ ตรงนี้เนาะจ้าจะเป็นที่ให้น้องหมามาแบบว่ามารีแลกซ์มาผ่อนคลายจ้ะ กะสิเมื่อยคือคนนี่แหล้วเนาะจ้ะ กะจะมีเป็นแบบว่าเป็นสนามให้พาหมามาย่างเล่นไหมจ้ะ มาย่างเล่นมาผ่อนคลาย หลังจากเดินทางไกลแล้วมันก็เหนื่อย กะอยู่ญี่ปุ่นก็จะแยกแบบนี้เนาะจ้ะ จะมีเป็นสัดส่วนไว้ให้สำหรับน้องหมาน่ารักน่ารัก มาแล่นเล่นนำกันกับหมู่ พ่อโกกีก็มาหาซื้อแต่หมอนให้ลูก
これ大丈夫。同じ。
เออ ซื้อหมอนให้ลูกว่าซั่น
はい、もう一回。はい、これ50。はい、はい、はい、もう中。これ100円ね、100円。
อ่า
100円に12。これと、
<laughs>
はい、これ、ストップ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 。
ซื้อของเสร็จแล้วจ้าเดี๋ยวก็จะกลับบ้านเลย ซื้ออาหารไปกินนำ ห้างปิดพอดีจ้ะมาช่วงค่ำๆอาหารก็ลดหลายเปอร์เซ็นต์จ้ะ